โอเคครับ
เฟียงให้ผมด้วยดิ
เฟียงให้ด้วยละเนี่ยตายแล้วมา
เฟียงไปที่รถนะ
ไปเลยดูเร่งหน่อย โอ้ยมืดฟ้ามัวดินมองไม่เห็นเครื่องบินเลย เครื่องบินอยู่ไหน ลำก็เล็กแถมมืดอีกต่างหาก
เร็วมากเลยว่ะ ดูดิ เร็วมากเลยอะ
ดูนิ้วซะก่อนดูนิ้วซะก่อน
หาเครื่องบินไม่เจอเว้ย เร็วจัดมาก เสียดายความหล่อกู มืดเล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย
มองไม่เห็น
แม่งเร็วจัดเลย เฮ้ย